มัดเป็นลายก็ได้ตัด
ผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมเนี่ย
เชือกเขาก็จะไปต
คุณแม่นะคะ ออกแบบเองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอย่างชัดๆเลยว่า เราทำกว่าจะได้แต่ละผืนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มันยากเย็นขนาดไหน
ของเราตำเองมันจะนิ่ม
ำมันเหมือนกันเนาะ
ของเราตำเองมันจะนิ่ม
มันไม่แข็ง ยิ่งใส่ยิ่งนิ่มแล้วก็เบาไม่หนัก
อ๋อ
ไม่ใช่
แล้วของเจ๊กล่ะคะ
ของเจ๊กถ้าเป็นไหมผสมนี่มันจะหนัก
อันหนักว่าไอ้
อืม
มันจะ
ฮดเลยเนาะ
มันจะอะไรระบายออก
ไอ้ฮดนี่
อ๋อ
มันหด มันจะหดถ้ามันเป็นไหมผสม
ข้าว
ไม่สุก แบบเหิมเหิมหามหามๆเนาะอ่ะไม่มีน้ำจิ้มนะคะจิ้มเลยกินเลย
เชือก
อือหือ อือหือ เปรี้ยวมากค่ะเปรี้ยวมากๆอุ้ย มะม่วงมะขามมะยมมะอะไรก็ต่างๆเทียบไม่ได้ สวัสดีค่ะ
คือไหมก็หาเตียเตียหรือบ่
วันนี้ จะพาพี่ๆมาชมภูมิปัญญาชาวบ้านอีกหนึ่งอย่างนะคะ อย่างตอนแรกที่คุณแม่ได้ลงคลิปไปว่าคุณยายทวดนะคะ ได้สาวไหมเอง แล้วตอนนี้เราก็มาถึงขั้นที่ นี่ที่คุณย่านะคะกำลังทำอะไรนะคะย่า
ตัดเชือกออก
ตัดเชือกออกจาก
มัดเป็นลายก็ได้ตัด
ผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมเนี่ย
เชือกเขาก็จะไปต
คุณแม่นะคะ ออกแบบเองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอย่างชัดๆเลยว่า เราทำกว่าจะได้แต่ละผืนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มันยากเย็นขนาดไหนราคาถึงแบบใช้ได้เลยนะคะ ว่าผ้าไหมบ้านเรากับผ้าไหมที่เราไปซื้อตามตลาดเนี่ย อย่างแถวบ้านเราเขาจะเรียกว่าผ้าไหมเจ๊กอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนะคะ ว่าเป็นยังไงไปค่ะ
ำนอนแล้วก็พับเขา
อันนี้นะคะก็คุณแม่นะคะได้ออกแบบลวดลายเองนี่ ตอนนี้ก็กำลังตัดเชือกออกนะคะ
อ่ะมันก็ยินดูเท่งอ่ะมันที่ไทยบ่เนาะตาย
เป๊ะนี่ตัดเชือกออกจากที่เราเรียกกันตอนนี้ก็เรียกได้เลยนะคะว่าเป็นผ้าไหม หลังจากที่เราตัดเชือกออกเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็เราจะไปตำให้เป็นผ้าไหมนะคะ
ไปดูยายเพลงด้วยนะ
แล้วจะ ค่ะแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ แต่ละลวดลายเนี่ยเราสามารถออกแบบเองได้นะคะ ว่าเราต้องการให้เป็นแบบไหนเป็นอย่างไรจะเป็นรูปภาพหรือว่าจะเป็นตามลายแบบนี้นะคะ ที่คุณแม่ได้ออกแบบมา
ลายนอกก็บึ้งคือ
ก็แล้วแต่เลยนะคะผ้าถุงไหมบ้านเราเนี่ยจะต่างจากผ้าไหมเจ๊กหรือว่าผ้าไหมตลาดเนาะจะต่างกันมากเลยนะคะ มันดูได้ยังไงคะทวด ว่าอันไหนของเจ๊กอันไหนของเรา
ของ ของเราตำเองมันจะนิ่ม
มัน น้ำกันเนาะ
ของเราตำเองมันจะนิ่ม
มันไม่แข็ง ยิ่งใส่ยิ่งนิ่มแล้วก็เบาไม่หนัก
อ๋อ
ไม่ช่วย
แล้วของเจ๊กล่ะคะ
ของเจ๊กถ้าเป็นไหมผสมนี่มันจะหนัก
อันหนักว่าไอ้
อ๋อ
มันจะ
ฮดเลยเนาะ
มันจะอะไรระบายออก
ไอ้ฮดนี่
อ๋อ
มันหด จะออกถ้ามันเป็นไหมผสม
ข้าว
อืม
แต่ของเรายิ่งใส่ยิ่งนิ่มยิ่งสบายใส่สบายเบา
ของเรานี่ไหมแท้100%เลยนะคะนี่
ไม่ทำเองเนี่ยเนาะ
ไหมทำเองเลี้ยงเองนะคะ
ได้ชื่อเขา
ที่เคยอยู่วัด
เลี้ยงเองทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมเรื่อยๆ
นี่ว่าอีซอยเป็นจ่าเลย โดนสวะ ไอ้
เขาก็นอนเรือไปสลาสิ
แกะ
เกาะที่กูสัตว์คือเรือไปสลา
เชือกออก
เออแม่เขาบอกอยู่แอนดิ
ปอดสลา ไอ้สวงสลาได้
เชือกนี้เราจะพัน
ไป
ไอเชือกแดงๆก่อนไหมคะย่า
ฮะ
พี่สิ
พันเชือกแดงๆแล้วเราจะ มั
มัดไว้มัดไว้
ก็จะ มัดไว้
ดไว้นะคะให้มันอยู่
มัดไว้แล้วก็จะ ยอม
มัดแล้วก็ยอมนะคะให้มันแน่นๆเนาะสีสวยๆ
ไม่ยอม ไม่จวนนะก็ว่าสวย
ตุกบิงหัวเดี๋ยวนำมาประตูใจเป็นไงเลย
แต่ เขาเรียกกันตัวเนาะ แล้วก็เรือกู
โอ้ยแล้วกี่อแอร์เลยจอ
นี่ครับ
นี่ก็เป็น
เขากลมตัวเถื่อน
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ
ต้มลากแค่ตรงไหนกัน
ทำเองทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่เลี้ยงไหมที่คุณแม่ได้
ช่วงเอาไว้เถอะ
ลงคลิปให้พี่ๆได้ชมนะคะ
ว่าใช่ใช่
ชอบพวก ฟังเพลงโลกเพียงนะแย่
อันนี้เป็นลวดลายที่เราออกแบบเองนะคะทางคุณแม่จะชำนาญมากเลยในการออกแบบลายผ้านะคะ มีหลายรูปแบบมีเป็น รูปภาพก็มีนะคะจะเป็น นกยูงหรือว่าจะเป็นภาพต่างๆนะคะตามที่ใจเราต้องการเนาะ
ช้าง
ค่ะพวก รูปนกยูงหรือไม่ก็เป็นรูปช้างนะคะ
ไปจากก็
ก็แล้วแต่เราจะอยากได้รูปแบบไหนภาพแบบไหนนะคะ อันนี้คุณยายทวดก็จะลงมือเองเลยนะคะตอนนี้
เนี่ย Apa biasa itu ya, wah, biasa.
แต่กับพาไปโซแวนให้กับอะไร
ของ
อันนี้ก็คลิปนี้นะคะถ่ายไว้เพื่อเป็นความรู้นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ไม่เคยเห็นนะคะการทำผ้าไหมชาวบ้านผ้าไหมพื้นบ้านเรานะคะ มันจะค่อนข้างที่จะแตกต่างจาก ผ้าไหมที่เราไปซื้อตามตลาดหรือว่าเราเรียกกันว่าไหมเจ๊กนะคะ
เนี่ย เออเที่ยวคือว่าบ่เยอะสักบ่ไงสิ
คุณยายทวดนะคะ ลายก็ค่อนข้างที่จะชัดนะคะนี่ กว่าจะได้แต่ละผืนออกมานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
โอ้ย
ตั้งแต่เลี้ยงตั้งแต่เริ่มเลี้ยง
ไม่ได้ง่ายๆหรอก
ค่ะกว่าจะสาวไหมออกมาได้กว่าจะเป็นรูปแบบนี้กว่าจะ ย้อมสีกว่าจะตำกว่าจะโอ้โหทุกๆอย่างเลยนะคะค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรแล้วถ้าเทียบกับราคานี้ส่วนตัวคุณแม่คิดว่า โอเคมากๆเลยนะคะ ไม่ได้แรงมากเพราะว่า พื้นบ้านเราทำกันเองนะคะ ผ้าไหมนี่ก็เป็นของดี ขึ้นชื่อจังหวัดสุรินทร์เราอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็มี อันนี้นะคะ มาด้วยมะม่วงหาวมะนาวโห่ใช่ไหมคะทวด
เออ
ภาษาสวยเรียกว่าอะไรคะ
มะม่วงหาวเหมือนกันแหละ เลือกเหมือนกันแหละ
ภาษาสวยก็น่าจะมะม่วงหาวมะนาวโห่เหมือนกันนะคะ
อืมเหมือนกันแหละ
อันนี้จะมีถ้าพี่ๆท่านใดเคยทานนะคะจะรู้รสชาติเลยเนาะว่าจะมีรสชาติที่เปรี้ยวถ้าสุกหน่อยก็จะหวานหน่อยนะคะ
เปรี้ยว
แล้วก็ถ้ายังแบบ ประมาณนี้นะคะไม่ค่อยสุกเท่าไหร่เหิมๆหามๆอย่างนี้นะคะก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวแล้วก็เป็นยาด้วยนะคะแต่ช่วยรักษาอะไรคุณแม่ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคะ แต่คุณแม่เคยอ่านมาก็เป็นยาชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ
อืมมันเปรี้ยวเหมือนกันแหละ
รักษาโรคเหมือนกันนะคะยายทวดบอก
เบาหวาน
อันนี้นี่ค่ะจะเป็นลูกที่สุกแล้วจะเป็นสีประมาณนี้นะคะ
มันดำ
สีดำๆหน่อยดำๆออกม่วงๆ คล้ายๆกับ ลูกองุ่นสุกมากๆนะคะ
มันเหมือนกันนั่นแหละ
นี่จะเทียบให้ดูเลย อันนี้คือ ไม่สุก แต่อันนี้คือสุกนะคะสีดำๆรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณแม่จะขอชิมให้ดูเลยนะคะ
โอ้มันเปรี้ยว
<laughs> คุณยายทวดบอกว่ามันเปรี้ยวมากนะคะ <laughs>
เปรี้ยวจริงๆเลย
เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ
ถ้าคนเขากิน
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะเดี๋ยว จะชิมอันนี้ อันนี้เป็นลูกที่ไม่สุกนะคะไม่สุก แบบเหิมๆหามๆเนาะ อ่ะไม่มีน้ำจิ้มนะคะจิ้มเลยกินเลย
เปรี้ยวพริกๆนั่นแหละ
อือหือ อือหือ เปรี้ยวมากค่ะเปรี้ยวมาก
มันเทียบได้
ๆอุ้ย มะม่วงมะขามมะยมมะอะไรก็ต่างๆเทียบไม่ได้เลยนะคะอันนี้คือเปรี้ยวมาก
มันเปรี้ยวเปรี้ยวจริงพริกๆเลย
โอ้โห มาลองลูกสุกนะคะลูกสุก
มันเปรี้ยวเหมือนกัน
อือหือ อ่ะ ติดปากเลยดูค่ะ <laughs> สุดยอดเลยค่ะ สีนี่จะคล้ายๆเลือดเลยนะคะ ถามว่าเปรี้ยวไหมที่สุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะลูกแก่หรือว่าลูกอ่อนนะคะ รสชาติเปรี้ยวมากๆ อันนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับที่พี่ๆท่านใดที่ชอบทาน ผลไม้รสเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวแบบเปรี้ยว
โอ้ยเปรี้ยวมัน
คือเปรี้ยวแบบไม่มีอะไรเทียบได้เลยนะคะ ที่เท่าที่คุณแม่เคยทานมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ม่วงไม่เปรี้ยวขนาดนี้
ใช่ค่ะมะม่วงไม่เปรี้ยวขนาดนี้นะคะ อันนี้คือเปรี้ยวมาก แนะนำพี่ๆท่านใดที่ตั้งครรภ์อยู่เนาะหรือว่าท้องอยู่นะคะ อยากทานผลไม้ที่แบบจี๊ดจ๊าดรสเปรี้ยวแบบ ถึงใจเลยนะคะ ขอแนะนำนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ นี่ คือแบบ โอ้ my god ที่สุดในโลกนะคะ แบบ ไม่อาจเทียบเคียงได้ <chuckles> ก็วันนี้นะคะ เราก็ได้พามาชม ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ที่กำลัง ทำผ้าไหมนะคะ นี่ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ แล้วก็เราพามาชม มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดยังไม่เคยทานเนาะ รสชาติแบบเปรี้ยวมากเลย คุณแม่ก็ไม่ค่อยทานนะคะ เพราะว่า ส่วนตัวรู้อยู่แล้วว่า นางน่ะเปรี้ยวมาก วันนี้เห็น วางอยู่นะคะ ก็เลยลองทานดู พี่ๆท่านใดที่ไม่ทานเปรี้ยวเลยไม่แนะนำนะคะ คือมันเปรี้ยวมากจริงๆ แต่ว่าพี่ๆท่านใดที่ชอบหรือว่า ชอบกินอาหารรสเปรี้ยวอย่างนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ดีมากๆ เปรี้ยวแบบ ท่านใดที่ไม่แบบขับถ่ายไม่ค่อยดีนะคะ แนะนำเลยลองทานดูนะคะ แต่ว่าก็อย่าทานเยอะเนาะ พอประมาณนะคะ อาจจะถ้าทานเยอะอาจจะท้องเสียท้องผูกได้นะคะ โอ้โห สุดยอดมาก เปรี้ยวมากๆเลยนะคะนี่ ไอเราก็คิดว่าลูกสุกเนี่ย จะหวานกว่าเนาะ ที่ไหนได้ รสชาติเท่ากันค่ะ เหมือนกันหมดเลยค่ะ
มันจะหวาน
ใช่ค่ะ ที่แรกเราว่าสุกจะหวานเหมือนมะม่วงเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ยิ่งสุกยิ่งเปรี้ยวนะคะ บอกไว้เลย โอ้โห สุดยอดมาก สำหรับวันนี้นะคะ จะขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ คุณแม่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าจะเป็นประโยชน์กับ ใครหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ยังไม่เคยเห็นการทำผ้าไหมนะคะ แต่อันนี้ก็ยังไม่เป็นขั้นตอนที่เสร็จสำเร็จนะคะ แล้วก็มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ใครที่ชอบผลไม้รสเปรี้ยวนะคะ แนะนำเลย แต่อย่าทานเยอะนะคะ ระวังจะท้องเสียนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่จะขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องบอกพลอยขี้ดื้อนะคะ ครอบครัวของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะมีคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าการทำผ้าไหมจะเป็นไปยังไงในแนวทางไหนต่อนะคะ ยังไงก็ติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย